สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Pioneer นะครับเป็น Pioneer COMPATIBLE LASER DISC PLAYER CLD R ห้า นะครับ นี่คือเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Pioneer รุ่น CLD R ห้า นะครับตัวนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับคุณผู้ชมครับต้องใช้หม้อแปลงนะครับนี่ครับไฟหนึ่งร้อย โวลต์นะครับ เสียบไฟไทยมาตรงนี้แล้วก็เอาหม้อแปลงนะครับมาเสียบเข้ากับไฟไทยแล้วก็ สายไฟนะครับสาย เอ ซี จากตูดของเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสก็มาเข้าที่หม้อแปลงตัวนี้นะครับย้ำนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องต่างประเทศเครื่องญี่ปุ่นนะครับใช้ไฟญี่ปุ่นนั่นก็คือไฟหนึ่งร้อยโวลต์นะครับผมมีหม้อแปลงให้นะครับตัวนี้ครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายตัวนี้นะครับในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นตัวท็อปในสมัยก่อนนะครับราคาตัวนี้ก็ สามหมื่น สี่หมื่น บาทนะครับวันนี้ขาย เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพเครื่องสมบูรณ์แบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับพร้อมแล้วไปเปิดเครื่องขึ้นมา ทำการทดสอบทำการรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับคุณผู้ชมครับ Open เอาถาดออกมานะครับคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับตัวนี้อือหือมา มาลองกันเลยครับภาพยนตร์เรื่องโกสนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปเลยครับ เอาละครับเมื่อใส่แผ่นเข้าไปแล้วก็กดปุ่ม play ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็มีสัญลักษณ์ว่า play นะครับ แล้วก็มีเสียงนี่ครับมาแล้วครับ
Paramount is pleased to bring you our feature presentation.
ใช้งานได้ปกติครับ อือหือมีวันหนังกลางแปลงเลยครับมีเสียงการทำงานนะครับคุณผู้ชม มีเสียงการทำงานของเครื่องนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเบาๆนะครับเสียงเบาๆเหมือนกับ เวลาเราดูภาพยนตร์กลางแปลงในสมัยก่อนก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ มาแล้วครับนั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะลองกดไปที่หน้า B นะครับให้มันเปลี่ยนจากหน้า A เป็นหน้า B ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ นี่ครับเปลี่ยนจาก A เป็น B แล้วครับตอนนี้นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชม เปลี่ยนจากหน้า A เป็นหน้า B มาแล้วครับเปลี่ยนอัตโนมัติเลยครับคุณผู้ชม โอ้ถือว่าเครื่องสวยสภาพเยี่ยมครับสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องเล่นเลเซอร์ดิสยี่ห้อ Pioneer รุ่น CLD R ห้า ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับภาพยนตร์เรื่อง Ghost นะครับ ถือว่าสวยสมบูรณ์แล้วก็สุดยอดครับตัวนี้ แหม่ยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับปึ๊บ stop แล้วก็เอาถาดออกมานะครับ มาดูการทำงานของมันนะครับ การทำงานนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดครับทำงานสมบูรณ์แบบทุกฟังก์ชันทุกระบบนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเลเซอร์ดิสเครื่องนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ